คลิปนี้ก็มาลองคุยกันเรื่องการทำ AI ต่อนะคะ ก็เนี่ยได้รูปแบบเราอยากได้ รูปแบบไหนเราก็ลองสร้างภาพเขาเรียกว่า generate นะคะ เดี๋ยวนี้ก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลย เราอยากได้อะไรเราก็เข้าไปใช้แอปใช้อะไรต่างๆ หรือว่าถ้าเราใช้ CapCut อยู่อย่างที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ คลิปที่แล้วนะคะ ก็ว่า CapCut ก็สามารถทำได้แล้ว บางสิ่งบางอย่างก็เล็กๆน้อยๆ ถ้าเราเริ่มต้นแรกๆเนี่ยเราก็ลองหัดทำนะคะ ก็เอารูปของตัวเราเองเนี่ย หรือถ้าใครจะ อายไม่อยากเอารูปตัวเองก็ไปเอารูปคนอื่นได้นะคะ เขาก็มีให้ใช้สารพัดเลย จะรูปใครหน้าใครหรือยังไงก็ได้ อันนี้เราก็JeezzyY ก็สะดวกที่จะใช้รูปตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นการง่ายแล้วเอารูปที่เรามีอยู่เนี่ย แล้วก็เข้าไป generate นะคะ ให้ระบบของแอปเขาทำให้น่ะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนได้หลากหลาย บางทีเราใส่เสื้อแค่สีเดียวเนี่ย เขาก็จะออกมาให้เราเห็นถึง 3-4 สี แล้วก็รูปแบบหน้าตาก็หลากหลายรูปแบบก็เลือกเอาตามที่เราชอบ วันนี้JeezzyY ก็เลย นำเสนอมาให้ดูครบหลายๆแบบนะคะ เป็นเสื้อหลายสี แล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปบ้างตาม ที่เขาจะ generate มา อย่างเช่นว่าบนโต๊ะเรามีข้าวของอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เปลี่ยนให้เป็นหนังสือหนังหาอะไรไปนะคะ ก็ทำนองเนี้ยแหละ ก็เลยเล่าให้ฟัง ถ้าเริ่มต้นผู้ที่เริ่มต้นเหมือนกันเนี่ย ก็ลองทำ มันเวลาทำแล้วมันก็สนุกสนานครื้นเครงนะคะ อยากจะให้เราทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ติดใจในการสร้างผลงานที่เราจะ ได้มีผลงานออกมา แล้วก็เป็นสิ่งที่ท้าทายทำนองเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็มีเรื่องให้คุยกันอีกเยอะทีเดียวนะคะ เวลาที่เราทำ AI เนี่ย เราก็ต้องใช้เวลาเยอะทีเดียวนะคะ เลยบอกกล่าวเพื่อนๆไว้ซะก่อน ว่าต้องหาเวลาให้มันยาวต่อเนื่องอย่างน้อยก็สัก 2-3 ชั่วโมง เพราะว่าการ generate ภาพอะไรต่างๆเนี่ย มันต้องใช้เวลาทีเดียวนะคะ เวลาที่เราเจนภาพเนี่ย เราก็ต้องรอเวลาให้เขาอัปโหลดขึ้นมา ก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาที 5 นาที 10 นาทีนะคะ แล้วแต่ว่าจะมีช่วงนั้นจะมีคนใช้มากน้อยขนาดไหน เราเข้าไปใช้ในแอปเนี่ย เพราะฉะนั้นผู้คนเขาก็มีคนใช้พร้อมๆกับเราทั่วโลกเหมือนกัน เราจึงต้องรอเวลาหรือไม่เราก็ประมาณเวลาได้เราก็ออกไปทำอย่างอื่นได้แล้วก็กลับมาให้ทันแล้วก็มาเซฟมาลงรูปมาเลือกรูปนะคะขั้นตอนมันก็มีเยอะทีเดียวก็เลยบอกกล่าวให้ฟังเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะเจนภาพให้เป็นหลากหลายรูปแบบหลากหลายเวอร์ชั่นได้นะคะเดี๋ยวจะค่อยๆนำเสนอให้ดูนะคะ เราใส่เสื้อผ้าสีไหนเนี่ยบางทีเขาก็เจนออกมาไม่เหมือนกับเสื้อผ้าเรานะคะอาจจะเป็นคนละสีก็มีนะคะเดี๋ยวค่อยๆดูไปJeezzyYก็จะทำให้เห็นนะความเพี้ยนนะคะของเขาก็จะออกมาบางทีก็จะไม่เหมือนนะคะ แล้วแต่โปรแกรมแล้วแต่อะไรต่างๆเนี่ยแต่มันก็คือความหลากหลายอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่ว่ามันจะทำให้ไม่น่าเบื่อนะคะ อะไรที่ไม่น่าเบื่อเนี่ยเห็นไหมกลายเป็นเปลี่ยนสีกางเกงไปแล้วนะคะและรูปหน้าก็จะเปลี่ยนไปเราก็สามารถทำได้ทุกเวอร์ชั่นนะคะก็สามารถเอามาใช้ได้ผู้ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเขาก็จะได้ไม่เบื่อนะคะอะไรต่างๆอย่างเนี้ยเราก็ให้เห็นว่าของจริงเป็นยังไงเวลาที่เจนภาพมาแล้วให้เป็นการ์ตูนเป็น AI เนี่ยนะคะเขาก็จะเรียกว่า AI ใช่ไหมนะคะก็จะมีหลากหลายรูปแบบ จะเป็นทั้งหน้าเป็นเขาเรียกอนิเมะหน้าเป็นอะไรต่างๆคลาสสิกเป็นศิลปะเนี่ยนะคะ JeezzyYก็เนี่ยนะในภาพเดียวเนี่ยเขาเปลี่ยนเสื้อเราให้ได้หลายรูปแบบทีเดียว <laughs> บางอันอาจจะเป็น เปลี่ยนกางเกงบางอันก็เปลี่ยนเสื้อแล้วแต่นะคะเนี่ยอันที่นี่นะคะเนี่ย ภาพเดียว <coughs> ขอพูดไปแล้วเสียงหมดนะคะยังไม่ทันเท่าไหร่ไม่กี่นาทีนี่นะคะก็สามารถเปลี่ยนเสื้อเราให้เป็นหลากหลายสีหลากหลายรูปแบบแล้วแต่ว่ามันก็คือการปรับเปลี่ยนแล้วก็สนุกสนานในการดูผู้คนสมัยนี้เขาก็ชอบอะไรที่ว่ามันแปลกใหม่ไม่ซ้ำเนี่ยนะคะอย่างเสื้อสีม่วงก็ออกมากลายเป็นสีชมพูอมม่วงไปเนี่ยนะคะแล้วก็หน้าก็จะเปลี่ยนแปลงไปมีทั้งหน้าเด็กลงหน้า สูงวัยขึ้นนะคะ ก็ต้องใช้คำให้มันสละสลวยหน่อยเดี๋ยวเพื่อนๆจะออกไปกันหมดนะคะ เราก็ดูด้วยความเพลิดเพลินแล้วกันนะคะเดี๋ยวเวอร์ชั่นต่อไปเนี่ยJeezzyYก็คงจะทำนำเสนอให้ ว่าพูดได้ขยับปากได้กันแล้วกันนะคะเราก็ค่อยๆขยับติดตามชมกันต่อไป ค่อยๆขยับมาตรฐานค่อยๆขยับวิธีการนำเสนอโชว์ให้เพื่อนๆได้ชมนี่นะคะภาพรูปแบบเดียวกันของบนโต๊ะเปลี่ยนไปนะเขาก็ไม่รู้รายละเอียดของเรามากมายเพราะพวกนี้คือ AI เขาทำภาพนะคะอันนี้ก็โต๊ะหายไปเลยแต่รายละเอียดของเขาคือพรมได้ถ้าชื่นชอบก็กดติดตามนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าJeezzyYจะทำการขยับปาก การขยับตัวเอามาให้ได้ชมกันต่อไปนะคะ อันนี้ก็ดูเพลินๆไปก่อนนะคะ ใส่เสื้อผ้าตัวเดียวแต่ว่าสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นหลายสีหลายรูปแบบนะคะ และบางสิ่งบางอย่างก็หายไปโต๊ะหายไปเครื่องบนโต๊ะหายไปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สนุกสนานดีนะคะสำหรับวัยเพลิดเพลินที่เขายังชอบที่ว่าจะทำอะไรให้เป็นแปลกใหม่นะคะ แต่ทุกอย่างต้องมีคนประกอบนะคะ เดี๋ยวนี้ในการทำ YouTube เนี่ยต้องมีคนจริงๆประกอบมีเสียงพูดจริง จะใช้แต่ AI อย่างเดียวทั้งคลิปทั้งหมดเลยก็เดี๋ยวจะมีปัญหาได้นะคะ เราก็เอารูปหน้าของตัวเองเนี่ยให้ AI มาเป็นหน้าเราเนี่ยก็โอเคนะ มันก็จะได้รู้ว่าหนึ่งคือบอกตัวตนว่าคลิปนี้เป็นของเรานะคะ ก็ถ้าเผื่อไม่อับอายขายขี้หน้าสักเท่าไหร่นะ หน้าตาของเราเป็นแบบนี้เราก็โชว์แบบเนี้ยนะคะ หรืออยากจะไปได้หน้านางงามหรือนายแบบหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหามาได้นะคะ เอาที่สะดวกอย่างเนี้ย JeezzyY ก็ใช้หน้าตัวเองนะคะ ถึงจะสูงวัยสูงอายุไปหน่อยเนี่ยเราก็คงไม่ต้องไปกลัวหรอกความจริงมันก็คือความจริงนะคะ AI เขาก็จะสามารถทำให้แก่มากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ สูงอายุมากกว่าเดิมก็ได้ หรือจะอ่อนเยาว์เป็นเด็กน้อยเลยเขาก็ได้นะคะ ก็ถือเป็นเรื่องของความเพลิดเพลินนะคะ ถ้าชื่นชอบก็กดติดตามนะคะ มาตามชมกันต่อไป JeezzyY ก็จะนำเสนอสิ่งอะไรต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Thank you for watching me. If you like it, please subscribe, like and share, and meet me again the next clip. Bye bye. Thank you so much. Bye bye. Bye bye.